ได้
อืม มาเบิ่งแม่ลูกอ่อนก่อน มาตามเลขแม่ลูกอ่อนนะครับมัน <laughs> แม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนอยู่ซังมั่งเลยไปไสก็บ่ได้
<laughs> เอา ตื่นแล้ว อย่าเฝ้ามากวนเด้อ ดับซะก่อนเด้อหัวหน้าเอ้ยเห็นให้มื้อนั่นแล้วโอ้ย
ลืมตา
คนทิ้งลูก
ทุ่มจังหวะทุ่มจังหวะเราหิว
อืม
อืมแต่นี่ก็นอนแต่โดนแล้วเดะนี่
คันได้ให้คักเลยแม่นบ่
เออ กันแหล่ไปเอาโลด
อืม แล้วจนว่าบ่เป็นตาอยู่เนาะมื้อนั้นเห็นเพิ่นกัน อันงวดมันหันแม่นึกถืออยู่บ่ถือเลขอยู่บ่
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อเออ
เออ คิดว่าสิซื้อปีหกหกเที่ยเดียวซั้นดอก
อืมอดเอาเนาะ
<laughs> อดเอา
สิเซาซื้อคือกันน่ะแล่นซื้อมันเมื่อย
<laughs>
<laughs>
โอ๊ย งวดว่างหั้นนี่ ฝันเห็นพระสององค์
อืม
ฝันเห็นสององค์สองคืน ตามลัทธิข้อยหั้นเป็นเณรนี่สิเป็นเจ็ดเนาะ คันเป็นพระเป็นอาจารย์ข้อยสิตีเป็นแปด
อืม ตีเป็นแปดเป็น
พระพุทธรูปข้อยสิตีเป็นเก้าแม่นบ่
โอ้สิตีไปแบบนั้น
เออ แต่ว่าฝันว่างหั้นนี่เทิง เทิงเณรเทิงครูบาเทิงอันนั้นเดะ ก็ได้เจ็ดมาแปดมาว่าซั้นดอกว่า
โอ้ แต่เจ้าของบ่ซื้อ
เออ
ก็เลยออกซ้ำ
อั่น ก็เลยออกหั้นน่ะ พอดีลงไปสามชัย พยายามหน้า ธอ กอ สอ นั่นเลยถาม
อืม
เจ็ดมาแปดมา แต่ว่าตัวที่สามนี่แล้วแต่เจ้าสิหาใส่เด้อว่าซั้นว่า ลงไปเลยถามมันถูกบ่ ลอตเตอรี่ห้าใบว่าซั้นโอ้
โอ้
ซั้นดอกว่า <laughs>
ได้การอยู่ขนาดเรา สมเราถามไปเฮ็ดหน้าเพิ่นก็ถาม
อืม
ไหนนึกบ่ทันได้ฝันบ่งวดนี้
เออ
โอ้ยเจ้าก็เบิ่งเอาแหน่อย่ามาถามข้อยเลยซั่น <laughs> เว้าหยอกกันกับเพิ่นว่า
เออ
เออคนเคยหยอกกัน
บัดนี้เพิ่นเลยว่า เจ้าฝันไปงวดนี้ว่าซั้น ฝันอยู่แต่ว่าทันได้คักดอกซั้นดอกว่า ข้อยคาเกี่ยวข้าวเนาะว่างหั้น ข้อยยาก บัดนี้ก็ฝันอยู่ หั้นจัก จักสิตีว่าจั่งใดแต่
เอ้าเป็นปัญหาบ่
เออ มันเป็นปัญหาแหม ก็เป็นปัญหาซุเที่ยแต่ว่าหั้นจะตีถูกบ่เท่านั้นนะ
อืม แต่ว่าก็บ่ได้ฝันเห็นเป็นโตเที่ยเดะเนาะ
อืม ฝัน งวดนี้นั่นฝันว่าเด็กน้อยสองคนมานอนข้าง
เด็กน้อยสองคนมานอนข้างติ
อืม
นอนข้างเดียวกันเลยบ่นอน
นอนคนละข้าง
โอ้นอนคนละข้าง
ข้อยอยู่กลาง
อืม
สิตีว่าจั่งใด ข้อยก็จักสิตีว่าจั่งใดแหม
เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเด็กน้อยผู้หญิงผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชาย
อืม
ย่างเปลี่ยนไป
โอ๊ย ก็ย่างเป็นแหล้ว บ่แม่นน้อยส่ำนี้เดะ เด็กน้อยสิประมาณปีสองปีแล้วล่ะ
น้อย โอ้ก็ยังเป็นหนึ่งอยู่เนาะ
อืม
คันซ้ำนั่นเป็นหนึ่งนะ
สิตีว่าจั่งใด แต่ว่าข้อยว่าข้อยตีใส่นั่น มันเป็นเลขหาบบ่ข้อยว่า
อาจจะก็คือว่าเป็นเลขหาบ
หนึ่งสี่หนึ่งบ่
หนึ่งสี่หนึ่งติ
หนึ่งสี่หนึ่งกับสี่หนึ่งหนึ่งบ่
คือเด้เนาะ
วนอยู่ในนี้แหมข้อยคิดว่า
ตีตีเจ้าของเป็นสี่ตี
เออข้อยตีข้อยเป็นสี่
ตีเด็กน้อยเป็นหนึ่งเนาะ
เด็กน้อยเป็นหนึ่งแต่มันนอนข้างเดะมันนอนข้างข้างละคน
อืม นั่นเทียมข้างข้างละคนตี
เออ ได้อุ้มเอาพร้อมพู้นเดะข้อยน่ะ
ได้อุ้มพร้อมแม่นบ่
เออข้อยได้มันนอนนำข้อยแล้วข้อยก็อุ้มเอาแหมอุ้มกอดเอาแหม
ตีเป็นแดงนะฮะ
เออ
เดี๋ยวตีไปก่อนฮะตีหนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
สี่หนึ่งหนึ่ง
อันตกกอดเอานี่มันสิเป็นเลขอิหยังข้อยว่าข้อยตีบ่ถูก
กอดก็เป็นเก้าแล้ว
แม่นบ่
สี่หนึ่งเก้าไปรวดแล้วอีหลีเด้
สี่หนึ่งเก้า
คำว่ากอดเนี่ยกอดมันเป็นเก้าเด้
บ่ คืออยู่เดะน่ะ
อืมสี่หนึ่งเก้าอืม
อืมเด็กน้อยสองคนสองคนมันเป็นหนึ่งมันก็สิบ่เป็นสองอยู่บ่
เป็นสองสองนี่สองสี่บ่
สองสี่
ตีใส่เจ้าของบ่
สองสี่สองเก้าบ่ <laughs> มันแม่นบ่เจ
จักแล้ว
๊ลูกตื่นแต่เนาะ
ตีตีใส่บ่ตีใส่บ่สองเก้า
สองเก้าติมันมันคือบ่ฮะ
ยังว่าหรือเขาสิถ้าเบิ่งคอมเมนต์
เออ
ให้เพิ่นให้ผู้เพิ่นตีผู้อันพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ให้เพิ่นตีให้แหม
เออ ก็ตีเอาส่ำนี้แหละ
เนาะ
เออ
เอาตีเอาหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเนี่ย
ผู้ อืม ผู้เพิ่นเบิ่งผู้เพิ่นนั่นก็ให้เพิ่นตีเอา
อืม
<laughs>
คันคันบ่ได้กอดเด็กน้อยนำก็สิบ่ว่าหนึ่งเก้าดอกวะแต่ว่าคำว่าเก้านี่มันเป็นกอดโอ้ยกอดนี่มันเป็นเก้านะ
เนาะ อืมข้อยได้กอดเอาทั้งสองคนแหมมานอนนำข้อยแล้วข้อยก็กอดเอาแหม
อืม
พ่อใหญ่นั่นเลาถามข้อยว่าบ่บ่บ่ข้อยทันได้แก่ดอกข้อยว่าจั่งซี้แหละ
อ่อนพ่อใหญ่อยู่ธกส
เออ กลับมาก่อนกลับมาก่อนว่าซั้น <laughs> เอิ้นข้อยกลับคืนบ่บ่บ่ซั้นดอก
<laughs> คือว่าว่าเอามาสองร้อยสิสิ
<laughs>
เว้าสู่ฟังคือว่าว่า <laughs> เก็บค่าฝันไว้ <laughs> อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนนะครับเอานะครับหลังจากที่บ่ได้ตามแม่นึกมาสองงวดนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนเพิ่นกำลังยากแอดมินก็เลยมาตามงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแม่นึกเพิ่นก็ฝันว่าเด็กน้อยมานอนเทียมข้างเพิ่นเด็กน้อยผู้ชายนะครับได้ปีสองปีนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีเป็นเลขนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้กอดเอาเด็กน้อยพร้อมคำว่ากอดก็คือสิเป็นเก้าก็ตี สี่หนึ่งเก้า นะครับ หรือจะเป็นหนึ่งสี่เก้าก็ได้พี่น้องตัดเอาเด้อหรือพี่น้องตีบ่คือแม่นึกกับ พ่อใหญ่เฮงตีก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับตีความฝันซอยกันนะครับให้โชคดีนำกันเพราะว่าความฝันของแม่นึกสิบ่เห็นเป็นโตโค้งโย่งจักเทื่อนะครับก็สิเป็น เป็นปริศนานะครับ เป็นปริศนาให้เฮาตีเอาแต่ว่าคันมันออกแล้วตีง่ายๆดีเนาะ
แม่น <laughs>
โอ้ยเลื่อนนะ ถืออีหลีว่าดิ
เออ
กำข้าวสารจังเที่ยไปหลานน้อย
บ่ว่าให้เต็มสี่เดือนก่อน
โอ้ย บ่ได้จักเดือนแล้ว
วันที่ วันที่สิบนี่ก็สิเต็มสี่เดือนนี่
สิบเดือนหน้า
เออ
เอาไปกำเดือนหน้า
มันมันมันกำของบ่ทันได้เป็นน่ะนะ
บ่โอ้
เออ มันก็ได้สามเดือนกว่าเนาะ
งวดหน้านะงวดวันที่สิบห้าธันวานี่กำแท้อันบ่
เออ
ได้กำแท้แล้วโอ้คือสิเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปหลานน้อยกำข้าวสารอยู่ดอก หาที่โชคดี แต่เก่าเด็กน้อยซ้ำนี่กำข้าวสารบ่พลาดเด้
แม่น
อย่างขี้ไล่ก็สามงวดขึ้นเอาไป
อืม
อืม
ก็สิลองเบิ่งอยู่ดอก
เอาเอาอีหลีรวดอย่าร้องเมื่อ
เนาะ <laughs> เอาจักสามงวดเนาะ
คัน เอาจักสามงวดแข็งๆเลยเฮา เพราะว่าเด็กน้อยซ้ำนี่เรากำเขาแม่น
วันที่สิบ วันที่ สิบเอ็ดธันวา มันสิครบสามเดือนสี่เดือน
อืม อ๋อปัจจุบันนั่งคุยกันบ่ตัวเลขมาเบิ่งว่าสิว่า ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็บ่ทันได้เห็นเอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ฝันน้อยๆฝันแก่นๆส่ำนี้แหละ
มันเป็น ความฝันของแม่นึกนะครับเพิ่นฝันว่าเด็กน้อยมานอนเฮียงข้างเพิ่นสองสองคนข้างละคนนะครับเพิ่นอยู่กลางเพิ่นก็เลยตีหนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่งหนึ่ง นะที่นี่เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ ในความฝันเพิ่นว่าเพิ่นได้กอดเอาเด็กน้อยพร้อมนะครับได้กอดได้อุ้มเอา พอเฮงเลยว่า ก็ต้องมีเก้านะครับก็เลยตีสี่หนึ่งเก้าหรือหนึ่งสี่เก้าก็เป็นได้นะครับเด้อ
กอดติ กอดเอามันเป็นเก้าติ
คิดว่าเป็นเก้านำนะ โมแน่ดิบัดสิมา
แม่น
สี่หนึ่งเก้าอีหลีเต็มๆสามตัวเฮ็ดจังไดเอาพี่น้องเอ้ยนะครับ
มันหมานนำกันนั่นล่ะมันห่างมาหลายงวดล่ะ
ครับอ้าว พี่น้องก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราเป็นกำลังใจให้กับแม่นึก พี่น้องก็มาตาม โค้งสุดท้ายอีกนะครับโค้งสุดท้ายอีกนะครับเด้อ จะค่อยมาตามกันอีกพี่น้องกดติดตามไว้นะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับ แอดมินสิมาตามให้เพราะว่าแม่นึกเพิ่น บ่ได้มาตามสองงวดเพิ่นก็ถือสองงวดนะบอกถือสองงวดนะครับ
แม่น บอกมันเจ้าถูกแต่เจ้าของบ่ซื้อนะ
แต่ของบ่ซื้อบอกผู้อื่นได้นะครับ แต่ว่าคันบ่ซื้อมันก็สิถืออยู่เนาะ
คันดวงเจ้าของบ่มีให้ผู้อื่นซื้อให้นะอาศัยดวงผู้อื่น
แม่น อาศัยดวงผู้อื่นไหม
เออ
บ่เป็นหยังดอกบอกเพิ่นโลดอั่นพี่น้องทางช่องเฮาเพิ่นใจดีใจดีตัว เพิ่นเป็นคนมีน้ำใจตัวคันเพิ่นได้โชคลาภนำเฮาเพิ่นก็ เอ่อปันน้ำใจให้เฮานำ
อืม
มาทำบุญกับเฮาพร้อม ทั้งช่องของเฮานี่โอ้ยสุดยอด ช่องอื่นบ่คือเด้ บ่บ่คือช่องนี้
รวดเร็วทันใจติ
รวดเร็วทันใจว่าแต่แม่นแท้ว่าเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ คันแม่นเพิ่นก็ ลงทุนแล้วเพิ่นได้กำไรเพิ่นก็มา ดูแลเฮาคือกัน นะครับเอาให้พี่น้องโชคดีนะครับเด้อโชคดีโชคมัน กับความฝันของแม่นึกนะครับ สุขโชคมันมันครับสวัสดีครับ